กระทรวงพลังงานเจรจากับทางการไฟฟ้าและปตท.นะครับสนับสนุนการตรึงค่าไฟช่วยเหลือประชาชนอยู่ที่ 4.18 บาทต่อไปจนถึงเดือนธันวาคม 67 นี้ยังไม่มีการปรับขึ้นโดยคุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าทางกระทรวงพลังงานจะรายงานข้อสรุปนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งข้อสรุปจากการหารือและตกลงร่วมกันของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและทางปตท.นะครับโดยได้ข้อสรุปเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับทางปตท.ยินดีที่จะยังไม่รับชำระค่าใช้จ่ายในงวดเดือนกันยาถึงธันวาคมนี้ส่วนการไฟฟ้าจะรับรายได้เพียง 0.05 บาทต่อหน่วยทำให้ตรึงราคาค่าไฟไว้ได้ที่ 4.18 บาทต่อหน่วยสำหรับงวดเดือนกันยาถึงธันวาคมนี้นะครับซึ่งถือเป็นค่าไฟในอัตราปัจจุบันที่พี่น้องประชาชนจ่ายอยู่ยังไม่มีการปรับขึ้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะนำเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ครับ